สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปชมทางเข้า เอ็นจอย โฮม เฟสแปด นะครับ ว่าทาง แปด เมตร มันโล่งกว้างสบายขนาดไหน นี่ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณด้านหน้า เอ็นจอย โฮม เฟสห้า อันนี้ขนาดถนนกว้าง เจ็ด เมตรนะเนี่ยขนาดถนนกว้าง เจ็ด เมตรนะครับ ยังโปร่งโล่งขนาดนี้ อันนี้คือแปลงคงหรือว่าสถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการ ถมด้านหลังด้านหน้าเหลืออีกนิดนึง แล้วเราก็พัฒนาเป็นสถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการ ท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ที่มาเรียนสัมมนาสดจะได้มาเจอกันณที่ตรงนี้ เรียนในห้องพิเศษ วี ไอ พี เนื้อหาอัดแน่น อาหารอร่อยมากๆนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่มีโอกาสได้มาเรียนจะรู้ว่าอาหารอร่อยมากๆ เจดาจัดให้นะครับ สัมมนาสดซูเปอร์ วี ไอ พี คอร์สของเรา สวัสดีครับพี่ต้อม อ่าพี่ต้อม confirm หน่อยว่าอาหารอร่อยหรือเปล่า <laughs> เนี่ยอันนี้คือเฟสห้าถนนกว้างเจ็ดเมตร เดี๋ยวเราจะพาเดินไปบริเวณ อ่าริมริมถนน สาธารณะเดิมนะครับ แล้วก็เข้าไปด้านหน้าของ เอ็นจอย โฮม เฟสแปด ถนนกว้างแปดเมตร ว่ามันใหญ่โตขนาดไหนนะครับ เฟสห้าของเราเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วน่าจะประมาณสามปีแล้วนะครับ สองถึงสามปีแล้วกัน สองปีครึ่งเกือบสามปี เนี่ย แต่บ้านยังสดใหม่สวยงาม แล้วเชื่อไหมครับ มีลูกค้าหลายๆท่านสอบถามด้วยว่า อ่าหลังไหนว่าง <laughs> เฟสห้าของเราเนี่ยโอนไปประมาณสองปีครึ่งแล้วอ่าโดยเฉลี่ย มีลูกค้าที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแล้วสนใจบ้านถามด้วยว่าหลังไหนว่าง เพราะรู้สึกว่ายังใหม่สวยงาม อ่า คุณฮุสเซนบอกว่า อาหารมุสลิมก็จัดให้ถูกต้องตามหลักขอบคุณมากครับผมทีมงานเราท่านใดนะครับไม่ว่าจะมาจาก อ่า เขาเรียกอะไรไทยพุทธอ่ามุสลิมแล้วแต่นะครับเรามีอาหารรองรับทั้งหมดแจ้งมาล่วงหน้าได้ขอบคุณมากๆนะครับไม่ต้องเกรงใจกันนะครับหลายๆท่านมาเกรงใจคิดว่าเราไม่มีอาหารอ่าประเภทอื่นดูแลก็ไม่กล้าบอกก็มีนะนะครับจนได้คุยกันแล้วก็เราก็จัดให้นะครับอาหารอร่อยจริงๆ ทุกๆคน confirm เลยวันแรกจะยังกักกักกันอยู่นะวันแรก <laughs> วันแรกจะยังกักกักกันอยู่แต่วันที่สองโอ้โห เบิ้ลทุกคนจริงๆนะครับอ่าพี่ต้อม confirm คุณฮุสเซน confirm นะครับ ลูกค้ายังถามว่า หลังไหนว่างอยู่นะครับนี่ขนาดโอนไปตั้งนานแล้ว แต่บ้านยังสวยงามสะอาดสะอ้านงานรั้วกำแพงนี่ยังเนียบอยู่นะครับ นี่ครับบริเวณด้านหน้า อ่าด้านหน้าคือถนนลาดยาง ทางสาธารณะเดิมอยู่ในเขตอบจ นะฮะ ด้านหน้ารถผ่านไปผ่านมาตลอด ถ้าให้ confirm สรุปเลยก็คือ ราคาที่ขึ้นเพราะว่า Enjoy Home <laughs> เมื่อก่อนราคาที่ไม่เท่าไหร่ครับแต่เดี๋ยวนี้ไปไกลมากๆต้องมาดูแล้วว่าเฟสต่อไปแปลงเล็ก ที่ก้าวหลังลงมาเนี่ยจะหาได้อีกหรือเปล่า ถ้าหาได้จริงๆราคาจะได้ราคานี้หรือเปล่าในการขายบ้านเนี่ยหายากแล้วนะครับเพราะราคาที่ขึ้นตลอดนี่ครับ ถนน ลาดยางด้านหน้ากว้างกว่าแปดเมตรนะครับ ถนนเรียบสวยงาม เห็นไหมครับ เป็นทางตรงนะครับ เฟิบแล้วก็จะมาเจอ Enjoy Home เฟสแปดของเราเย้ของหัวใจรัวๆหน่อยครับของหัวใจรัวๆหน่อยสวยไหมครับ ตรงนี้ต่อไปจะเป็นการวางท่อแปดสิบเซนบ่อพัก อ่า นะครับสองจุดซ้ายขวาริมสุดเลยนะครับนี่ตามแบบที่เขาออกแบบมาให้กับเราเพราะเราขออนุญาตเชื่อมทางจากอบจเรียบร้อยแล้วจุดนี้ แต่ตอนนี้เราวางด้านหน้าเบื้องต้นก่อนเพื่อให้เข้าออกได้ก่อน กรณีที่ที่ดินเราอยู่ในอยู่ติดเขตอบจทางหลวงท้องถิ่นอะไรพวกนี้นะครับทางหลวงชนบทพวกนี้ ต้องขออนุญาตเชื่อมทางด้วยเขาจะมีหนังสือให้ อันนี้ทางด้านหน้าฟึบแล้วเราก็จะมาเจอทางแปดเมตรภายในโครงการของเรา คำถามคือทำไมมันจะต้องกว้างถึงแปดเมตรขนาดนั้นมันจะไม่เสียพื้นที่เหรอเพราะแปลงนี้ของเราเข้าสู่กระบวนการจัดสรรขนาดเล็กพิเศษเราผ่าถนนเป็นรูปตัวทีนะครับ เนี่ยตรงกลางที่น้องบอสยืนอยู่ระยะแปดเมตรเราก็เลยต้องทำทางเข้าระยะนี้แปดเมตร เทเสา รั้วกำแพงเรียบร้อยแล้ว ก่อแล้วบางส่วนนะครับเนี่ย ก่อกำแพงแล้วบางส่วน เราก็เลยต้องทำ ทางเชื่อมด้านหน้ากว้างแปดเมตรเช่นกันเพื่อมันจะได้สัมพันธ์กับทางด้านในโครงการเราที่กว้างตั้งแต่แปดเมตรมันจะมารองรับกันตรงนี้ โอ้โห แปดเมตรแล้วก็ใช้เพียงแค่เท่าไหร่นะห้า แปดหลัง ใช้เพียงแค่แปดหลังนะแปดเมตรเนี่ย เพราะสี่หลังด้านหน้าตรงนี้สองหลังซ้ายแล้วก็สองหลังขวาตรงนี้เขาจะใช้ทางเก้าเมตรของเขาครับตรงนี้ เขาจะใช้ทางเก้าเมตรของเขาตรงนี้ ยาวไปสุดนี่กำแพงที่เราก่อเลย นะฮะอ่าน้องบอสสวัสดีครับผม ขอบคุณมากนะครับ น้องบอสมาเปิดไฟไว้รอ นะ เปิดโชว์ได้เลยครับไม่ต้องประหยัดไม่ต้องคิดมากใครผ่านไปผ่านมาเขาจะเห็นบ้านสวยๆของเราและวันหนึ่งเขาจะอดใจไม่ได้ที่จะต้องจอดถาม เขาจะต้องจอดถามว่า ราคาเท่าไรยังไงกระบวนการขั้นตอนแบบไหนหลังไหนว่างเขาจะต้องจอดถามเชื่อไหมเมื่อวานนี้ก็จอดถามวันก่อนก็จอดถาม <laughs> เนี่ย จะเป็นทางภายในโครงการที่ แบบโล่งสบายมากๆเพราะแต่ละหลังเนี่ยอยู่กันแบบครอบครัวไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แล้วถนนภายในโครงการของเราไม่ได้เป็นถนนที่เป็นสาธารณะที่ว่าจะสุดทะลุหาหมู่บ้านอื่นหรือว่าไปเส้นด้านในไม่ใช่สุดเพียงแค่นี้ นะครับ กรณีทางภายในโครงการของเราเป็นส่วนหนึ่งของสาธารณูปโภค นะครับที่เราจะต้องดำเนินการจัดทำ กรณีจัดสรรเมื่อโฉนดถูกแบ่งออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมีการเขียนโฉนดเรียบร้อยแล้ว ในรูปแผนที่โฉนด จะไม่มีทางนะ ในรูปแผนที่โฉนดจะไม่มีทาง นะครับ บางท่านที่เป็นเจอที่ดินแต่ข้างหลังเขาจะสลักหลังไว้อยู่แล้วว่าเกี่ยวเป็นแปลงจัดสรรนะครับนะ แต่รูปแผนที่โฉนดด้านหน้าน่ะจะไม่มีทางมันไม่เหมือนที่ทั่วไปถ้าติดทางจะต้องมีทางสาธารณะปรากฏ เห็นไหมครับ ทางเป็นภาระจำยอมที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันของผู้ที่ซื้อที่ดินจัดสรร ทุกๆแปลง และมีค่าบำรุงค่าดูแลด้วยนะครับแต่ในยุคปัจจุบันนี้ดีหน่อย กรณีไฟเราสามารถใส่แบบโซลาร์เซลล์ได้ กล้องวงจรปิดบังคับให้มีนะครับกล้องวงจรปิดบังคับให้มีน่าจะประมาณ สี่จุด บังคับให้มีแล้วเดี๋ยวนี้ราคาก็ไม่ได้สูงมาก นะไฟโซลาร์เซลล์ ก็ไม่ได้สูงจนเกินไป ติดทุกต้นโดยเฉลี่ย ครั้งหนึ่งก็อยู่ยาวเลยที่เราติดเฟสที่มันผ่านมาก็อยู่ยาวตลอดเหมือนกัน อันนี้แบ่งปันให้กับทีมงานเรานะบางท่านไม่รู้บางท่านไปเจอ ที่ดินแปลงหนึ่งไม่มีทางแต่ไปดูหน้างานจริงมีทางอาจจะอยู่ในแปลงจัดสรรพลิกดูด้านหลังโฉนด นะครับ ข่าวดีข่าวดีสองหลังนี้ยื่นกู้วันอาทิตย์นี้ อ่าสองหลังนี้ยื่นกู้วันอาทิตย์นี้ หน้างานประมาณนี้ก็สามารถยื่นกู้ได้เดี๋ยวเราจะเสกปูนมาอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวเราจะเสกถนนมาอย่างรวดเร็ว อ่าขอหัวใจรัวๆหน่อยครับคุณฮุเซนคุณธนกิจพี่ตั้ม นะครับคุณบุ๋มบิ๋มทีมงานเราทุกทุกท่านขอหัวใจรัวๆหน่อยครับเราเดินทางมาถึงช่วงของการยื่นกู้จนได้อย่างที่บอกไง ปีนี้เป็นปีแห่งการโอนรัวๆเป็นปีแห่งการรับทรัพย์ อ่าเป็นปีแห่งความมั่งคั่งของเราของหัวใจรัวๆหน่อยครับขอหัวใจรัวๆหน่อยสองหลังนี้ยื่นกู้วันอาทิตย์นี้ ทำไมถึงยื่นกู้วันอาทิตย์ได้เพราะเราใช้บริการ แบงค์ที่อยู่ในห้าง อ่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับท่านเจ้าของโครงการมือใหม่แนะนำให้เราไปเปิดตัว ไปขอคำปรึกษาขอข้อมูล จากเจ้าที่สินเชื่อแบงค์ที่เปิดในห้าง เพราะเขาจะเปิดนอกเหนือเวลาปกติ ไม่ว่าจะเป็นปิดทุ่มหนึ่งหกโมงแล้วแต่นะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์เขาก็เปิด ลูกค้าเราไม่จำเป็นต้องหยุดงานไม่จำเป็นต้องลางานเป็นการอำนวยความสะดวกอ่าพี่ต้องว่ายินดีด้วยครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะ ยื่นกู้สองหลังแล้วก็ประมาณอาทิตย์หน้าก็จะยื่นกู้อีกสองหลังถัดไปเป้าหมายของเราเดือนนี้จะยื่นกู้หกหลังนี่ <laughs> ประมาณนี้นะประมาณนี้ ราคาประเมินให้ทาย น่าจะได้เท่าไหร่ให้ทาย ช่วยกันทายหน่อยราคาประเมินใครที่ติดตามมาอย่างต่อเนื่องน่าจะจำได้นะว่าราคาขายเท่าไหร่ นะครับน่าจะจำได้ว่าราคาขายเท่าไหร่ ราคาประเมิน ต้องครอบคลุม อ่าบอกต้องครอบคลุม ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะทำราคาประเมินกลางด้วยคือสิ่งดีๆที่เราจะต้องมีเพื่อไม่ต้องมา วิตกกังวลไม่ต้องมาอะไรตรงนั้น นะฮะเพื่อเป็นมาตรฐานว่าโอเค ถ้า step นี้บริษัทไหนมาก็ราคาประมาณนี้แหละ เราสามารถทำได้นะท่านเจ้าของโครงการลองไปปรึกษากับผู้จัดการ ของแบงค์ ที่เราใช้บริการสินเชื่อจากเขาดูแล้วก็สอบถามผู้การกระบวนการขั้นตอนของการทำราคากลางต้องทำยังไงบ้าง นะครับช่วยแนะนำหน่อยเพราะว่าผมมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับ ไม่อยากใช้คำว่าวิตกกังวลเลยผม ต้องการที่จะให้ตัวเลขมันครอบคลุมแล้วก็เป็นมาตรฐานที่ดี ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ สามารถทำได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นโครงการจัดสรรก็ทำได้เช่นกัน โอเคนะครับ ต่อไปถนนเส้นนี้รถจะผ่านมากขึ้นมากขึ้นเพราะมีโครงการมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อ่าหลายร้อยหลัง ถนนเส้นนี้เมื่อก่อนเนี่ยจะมีต้นไม้ปกคลุมโอ้โหการสัญจรเนี่ยไม่ได้สะดวกสบายอย่างนี้นะครับ แล้วรถไม่ได้เยอะอย่างนี้ Enjoy Home มาเฟสสามก่อนเส้นนี้เฟสสามเฟสห้าเฟสหกเฟสเจ็ด แล้วก็เฟสแปด เราหากินอยู่ใกล้ๆนี้หลายหลังนั่นเอง <laughs> เฉพาะฝั่งนี้นะครับแล้วเราก็มีอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามของถนนเส้นหลักอำเภอขามทะเลสอก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งไปเลย อ่ามันจะเป็นสองฝั่งซ้ายขวาไงของถนนเส้นหลัก ตอนนี้มีโครงการอื่นมาเพียบแล้ว ลูกศิษย์ทีมงานที่น่ารักของเราก็มาอยู่ใกล้ๆกันก็มีบ้างนะครับก็มีบ้าง ตอนนี้เราอยู่ระหว่าง วางระบบท่อระบายน้ำภายในโครงการนะครับ อันนี้เป็นจุดบ่อพัก สามทางแยกสามทางจุดนี้แยกมาฝั่งหลังที่สองตรงนี้ด้วย แล้วก็วิ่งยาวลึกเข้าไปด้านในแล้วก็วิ่งผ่านไปด้านขวามือหลังที่แปดเก้าฝั่งนี้ด้วยตรงนี้ เป็นบ่อพักสามทาง ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้วางระบบท่ออีกวันเองแล้วก็จะ ปรับ พื้นที่บดอัดเพื่อที่จะเทถนนคอนกรีตภายในโครงการต่อไป ดูจากระยะถนนแล้วโอ้โห ผมว่าตัวเลขนี่พุ่งเป็นว่าเล่นแหละครับตัวเลขอะไรตัวเลขของคิวปูน ตัวเลขของปริมาณปูนที่จะต้องสั่งที่จะต้องจองครับดูดิ โอ้ ใจหายแวบเลยครับ ช่วงนี้กว้างเก้าเมตร สามสิบ จากหลังที่หนึ่งมาหลังที่สองก็ตีไปยี่สิบสองเมตรอ่าโดยเฉลี่ยประมาณนี้ยี่สิบสองเมตรนะแล้วความกว้างเก้าเมตรสามสิบ แล้วมาเจอ จุดตรงกลางอีกแปดเมตรแล้วก็มาฝั่งนี้อีกเก้าเมตรสามสิบอ่าคูณยี่สิบสองเมตรอีก แล้วก็วิ่งลึกเข้าไปจากจุดตรงนี้นะครับจากมุมหลังที่สองนี้ไปสุดซอยนู่นเลยอีกแปดเมตร คูณเท่าไหร่คูณแปดสิบห้าเมตร โดยเฉลี่ยประมาณนี้ นี่ครับ คือค่าพัฒนาสาธารณูปโภคที่จะเกิดขึ้น ตัวเลขพุ่งมหาศาลเนี่ย <laughs> พุ่งแบบรัวๆพุ่งแบบรัวๆเทคนิคของเราคือเราจะชิงไหวชิงพริบ ช่วงก่อนที่จะมีการวางบิน อ่าเราจะชิงไหวชิงพริบช่วงก่อนที่จะมีการการวางบินค่าปูนมา <laughs> นะครับก็หมุนเวียนไปอย่างนี้แหละครับผม ถ้าเป็นมือใหม่เริ่มต้นหลังแรกหลังนี้จะต้องติดกับถนนเส้นนี้เลย เนี่ย นะ เนี่ย ตัวบ้านเราจะถูกขยับมาแล้วรั้วกำแพงตรงนี้จะเป็นรั้วกำแพง เป็นตุประตูเข้าบ้านเรา ไม่ใช่เป็นรั้วกำแพงของระยะถนนภายในโครงการเนี่ย แล้วเราก็เชื่อมทางนิดหน่อยด้านหน้า แล้วก็เทแค่หลังแรกพอ นะฮะ เชื่อคือเชื่อมทางด้านหน้า เทถนนเพียงแค่หลังแรกถ้าจะมีการเทจริงหรือว่าเทในภายหลังได้ถ้าอยู่ในเขตอบจเหมือนอย่างเฟสห้าของเรา นะฮะ เราเทถนนภายในโครงการหลังจากที่โอนหลังแรกแล้วนะแต่ถนนด้านหน้านะครับเราเชื่อมเข้าไป ก็ไม่ต้องเทเยอะขนาดนี้แต่นี้จะต้องเผื่อจัดเต็มเลยครับ ต้องเผื่อจัดเต็มเลย โดยรวมโดยรวม อ่าเดี๋ยวพาทีมงานเราชมบ้านด้านในสักหน่อย ไม่เห็นหลายวันแล้วไม่เห็นหลายวันแล้ว นะฮะ จุดจอดรถแล้วก็ปูกระเบื้องให้นะครับ ไฟกิ่ง หญ้าบริเวณเฉลียงหน้าบ้านพื้นที่ว่าง เริ่มยาวแล้วนะครับ เหลือต้นไม้ต้นหนึ่งปกติเราต้องปลูกต้นไม้ให้ด้วย บริเวณเฉลียงหน้าบ้านสามเมตรห้าสิบคูณสองเมตร ที่นั่งหน้าบ้านสวยๆ ดอกกล้วยไม้ บริเวณภายในบ้าน ไฟสวยๆ ห้องรับแขกกระเบื้องสีขาวลายครีม มันจะต้อง เงาด้วยนะครับจะไม่ใช่แบบขาวลายครีมแบบด้านๆนะ จะเงาเป็นลักษณะของเคลือบแก้วอะ มันถึงจะสวยถึงจะพรีเมียม ตารางเมตรหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปอย่างน้อยกล่องหนึ่ง หนึ่งจุดสี่สี่ ตารางเมตรลองคูณดูนะครับ แล้วในห้องรับแขกของเราแนะนำจะต้องมีไฟไฮไลท์สักหนึ่งจุดโอเคไหม ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรเลยจุดเนี้ยแต่จะต้องมีไฮไลท์อย่าไปใส่แบบ ธรรมดาธรรมดาแล้วมันไม่ว้าวอ่ะ ต้องมีจุดที่ดึงดูดยั่วอารมณ์ให้ได้ <laughs> เดินเข้ามา เป็นพื้นที่โล่งๆ เพื่อจะเชื่อมหาห้องแต่ละห้อง อันนี้ห้องนอนใหญ่ด้านหน้ามีห้องน้ำในตัวนะครับ มองไปที่โรงจอดรถ แล้วก็ ห้องน้ำรวมสองเมตรคูณสองเมตร มีจุดก่อเบิ้ลมีตัวท็อปต่างๆ ห้องนอนที่สอง เฟสนี้เราเปลี่ยนลายประตูใหม่ด้วยนะครับเปลี่ยนลายประตูภายในห้องนอนใหม่ด้วย แล้วก็ห้องนอนที่สามนี่ ก่อนหน้านี้เราใช้ประตูลายเข้มสีเข้มกว่านี้ อันนี้ออกแบบซับๆลงมาหน่อย ห้องนอนที่สาม มาเจอห้องครัว ด้านข้างใส่กระ จกใส่หน้าต่างแบบจัดเต็มให้เลย ปกติจะเพียงแค่นี้นะ แต่นี้เนื่องจากข้างบ้านมันจะอยู่ ติดกับถนนภายในโครงการใช่ไหมจุดนี้แล้วก็จะมีรั้วระแนงโชว์แล้วก็เลยจัด กระจกอลูมิเนียมในส่วนของหน้าต่างตรงนี้แบบให้เต็มเลยเพื่อความสวยงาม แต่พอหลังถัดไปก็จะได้ประมาณนี้นะ ก็เหลือเฟือแล้วเพราะมันเป็นตำแหน่งหลังบ้านตำแหน่งข้างบ้านไปแล้ว แต่สองหลังที่อยู่ติด ถนนข้างๆโครงการของเราตรงนี้ มันจะโชว์หน่อยมันจะโชว์หน่อยจะมีความพิเศษ ออกมาบรรยากาศก็จะสบายๆอย่างนี้เลยครับผม ฮะ น่าอยู่มากๆ เอ็นจอย โฮม เฟสแปด พิกัดเลยสหกรณ์คนอำเภอขามทะเลสอตรงมาสองร้อยเมตร ซ้ายมือติดถนนลาดยางมีเพียงแค่สิบสองหลังเท่านั้นทยอยยื่นกู้นะครับทยอยยื่นกู้แล้วเป้าหมายของเรา ก่อนสิ้นเดือนนี้จะต้องโอนสี่หลัง เป้าหมายของเราก่อนสิ้นเดือนนี้จะต้องโอนอย่างน้อยสี่หลังเน่ โอเคไหมครับทางด่วนพิเศษมีไว้สำหรับ วี ไอ พี เท่านั้น จัดไป จริงไหมครับพี่ต้อมจริงไหมครับทีมงานเราทุกๆคน บรรยากาศสบายๆนะ โอ้โห บ้านสี่หลังคู่หน้าเนี่ย นะ คือสองหลังซ้ายมือสองหลังขวามือที่อยู่ด้านหน้าดูทาง ดูทางภายในโครงการที่อยู่บริเวณหน้าบ้านเขาสิครับ ทางภายในโครงการที่อยู่บริเวณหน้าบ้านเขาเก้าเมตรสามสิบ อันนี้มันจะต้องเป็นโครงการขนาดใหญ่แล้วสามร้อยห้าร้อยหลังแล้วมั้งนี่ <laughs> นะแต่นี้เพียงแค่สิบสองหลัง จัดเต็มให้เลย นี่คืออีกส่วนหนึ่งที่ท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ต้องมีความรอบคอบเรื่องพวกนี้นะถ้าเราเพิ่งทำเฟสหนึ่งสองเฟสเนี่ยเรื่องพวกนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เราคาดไม่ถึง นี่เกี่ยวกับสาธารณูปโภคตรงนี้โอ้โหเยอะเลย นี่ครับที่ผมบอก หลังที่สองซ้ายมือตามผัง ด้านข้างบ้านเขาจะอยู่ ฝั่งถนนภายในโครงการไง รั้วด้านข้างแล้วก็เลยจัดรั้วระแนงให้ด้วยเพื่อความสวยงามเป็นหลังโชว์หลังนี้ก็เช่นกัน มีบล็อกช่องลมแล้วก็มีรั้วระแนงเพื่อเป็นหลังโชว์ แล้วห้องครัวด้านข้างที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับ พอเราเดินมาด้านนอกมันจะเจออย่างเงี้ย พอมาเป็นมุมตรงนี้มันก็จะสวยไงเนี่ย แทนที่เราจะใส่เพียงแค่สองบานสไลด์ซ้ายขวาฟรีสไตล์ มันก็จะดูแบบธรรมดาธรรมดาไปแล้วก็ขยายกว้างเป็นสี่บานตายอ่าซ้ายขวาตายแล้วก็แบ่งช่องเล็กๆเห็นไหม อ่าแล้วก็สไลด์ออกด้านข้าง สองบานตรงกลาง พอมองจากมุมด้านนอกตรงนี้มันก็ดูสวยไปด้วย เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ท่านเจ้าของโครงการที่อยากจะให้ลูกค้าได้เยอะขึ้นได้มากขึ้นได้เกินคุ้มค่าเท่านั้นถึงจะคิดได้ <laughs> ประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะ เนี่ย กำลังปรับดินกันแล้วครับผมวางท่อระบายน้ำภายในโครงการ อ่าแล้วก็จะปรับดินเทถนนต่อไป สวัสดีครับคุณอมอมรรัตน์หรือเปล่าครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็นจอย โฮม เฟสแปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาเฟสนี้เราเดินทางมาถึงจัดสรรขนาดเล็กพิเศษ เดี๋ยวมีอะไรดีๆแบ่งปันกันในโอกาสต่อไปแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมน้องบอสน้องเบสเจรถและทีมงานเราทุกทุกคน อย่าไปมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้แล้วเจอกัน สวัสดีครับ